สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาเงินนะครับ แบบอย่างง่ายนะครับ ก็คือแบบว่าหา wheel spin นะครับ3 wheel spin ภายใน 1 นาทีเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยนะครับ ใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็เกม Forza กันอีกเช่นเคยนะ มันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ให้กดถึง 1,000 sub เร็วๆนะครับผมอยากหาเงินช่วยพ่อแม่จริงๆครับ กดถึง100 sub ครับผมจะสอนหาเงินที่แบบง่ายกว่านี้อีกนะครับ คือแบบหาเงินประมาณล้านหนึ่งภายใน1 นาทีอะไรเงี้ยครับขั้นแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ เข้าไปที่ Buy and Sell ครับ เข้าไปที่ Auto Show แล้วก็search หาเลยครับคำว่า Porsche แล้วก็เลื่อนหา Cayman GTS ปี 2015 นะครับ 80,000 บาทนะครับ กดซื้อไปเลย เอาไม่ต้องเลือกสีนะครับ เราก็ไม่ต้องสำคัญอะไรมันมากนะครับ ซื้อเลย แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็รอมันโหลดสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณแป๊บหนึ่งมันจะได้หักตังค์ลงไปนั่นเองนะครับ แต่ในชีวิตจริงน่าจะประมาณ 16 ล้านนะครับ ในเกมก็ 80,000 ก็ให้แล้วขั้นต่อไปนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ garage ครับ แล้วก็อัปเดตใน tuning ครับ เข้าไปที่ Car Mastery ครับ เห็นไหมครับ ว่ามันจะอัพถึง super wheel spin อันนี้ครับ แล้วก็ได้3 super wheel spin เลยนะครับแบบว่าหาง่ายกว่าไอ้เจ้ารถไอ้สีแดงอะครับ ที่มันเป็นรถเก่าๆครับราคา 25,000สู้ 80,000 ไม่ได้ครับ ก็ถ้าเกิดเราซื้อ 3 คันนะครับ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 45,000นะครับสำหรับตรงนั้น แต่อันนี้ได้ที 3 อันนะครับ แล้วก็ได้ wheel spin ธรรมดาด้วยนะครับ มันก็จะใช้อยู่ที่ประมาณอันนี้อันหนึ่งนะครับสองสามสามอันแล้วก็อันนี้อีกสามนะครับ ก็หกนี่ก็อีกสามนะครับ ก็เก้าเก้าหรือไม่ก็ใครจะอัพอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ อัพแถวเดี๋ยวผมอัพให้ดูเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่แต่สำหรับใครนะมันมีอยู่ทางสามทางเลือกสำหรับคนที่มี skill point น้อยนะครับ สามารถกลับไปดูคลิปได้ครับ ผมเคยสอนหา skill point แบบโคตรเยอะโคตรโคตรของโคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง1,000 subscribe เร็วๆนะครับผมอยากหาเงินช่วยพ่อแม่กินนะครับนี่ครับอันนี้มันก็ใช้หนึ่งอันนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งอันนี้ก็อีกหนึ่งก็สามอันใช่ไหมครับ อันนี้ก็สามก็หกครับ ถ้าเกิดใครอยากอัพฝั่งนี้ก็เป็นเก้านะครับเก้าก็บวกห้าก็เป็น14นะครับ ก็สามารถอัพได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัพนะครับ ก็มันก็ยังไม่ให้นะครับ ก็เราก็ต้องรอ แล้วก็ไปที่ super wheel spin นะอัพเสร็จ แล้วก็ออกนะครับ ออกแล้วก็จะได้ super wheel spin มาแล้วครับสามารถนะ ได้ที่สามารถเลยได้อย่างเยอะผมพูดได้เลย เนี่ย My Horizon มันก็จะมีนะ super wheel spin กับ super wheel spin ธรรมดา แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะได้ super wheel spin ออกมานะครับ ได้250,000คุ้มแล้ว ผมบอกเลยว่าหาเงินง่ายมาก ได้อย่างเยอะ เห็นไหมผมบอกแล้วหาเงินง่าย โอ้ 911 GT3 RS ผมไม่ได้ เอามาทำไมโตโยต้า โอ้เอาครับ ใครชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันได้นะ เอาถึง 1,000 sub เร็วๆนะครับ ถ้าเกิดถึง 100 sub นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินแบบโคตรเยอะเลยนะครับ ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สาธุ พุทธมังตา สังฆมังตา เพียง 1,000 sub เร็วๆ go to 1,000 sub ตุ้ม